แล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวเขาให้สะอาดเลยนะครับแห้งๆเลย ได้ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูสัตว์เลี้ยงข้างฟาร์มของเรานะครับ ว่ามีอะไรที่เราเลี้ยงไว้นะครับ วันนี้เราจะพาน้องเม่นมาอาบน้ำกันนะครับ รอตามเลยนะครับ นี่นะครับ น้องเม่นที่เราเลี้ยงไว้เยอะเลยนะครับเขาออกลูกออกหลานมาตอนนี้มีอยู่ กี่ตัวนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ อยู่หลังฟาร์มนกของเราเองนะครับนี่ฟาร์มนกนะครับ
ทีละตัวนะครับทีละตัว โอ้น้ำตัก
7โอ้โหเม่นของฟาร์มเรามี17ตัว เยอะมากเลย
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเตรียมน้ำสำหรับอาบให้เขานะครับ2กะละมัง นะครับโดยจะเป็นน้ำแชมพูนะครับ1กะละมังก็คือกะละมังใบนี้นะ อีกใบหนึ่งจะเป็นน้ำสำหรับล้างทำความสะอาด เป็นฟองเลยอุปกรณ์เราก็คือแปรงสีฟัน ที่ใช้แล้วนะครับเราเอามาไว้สำหรับอาบน้ำน้องเม่น เดี๋ยวเราเอามาตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะครับเป็นน้องเม่นสีขาว ตาแดงตัวนี้โอ้โหแต่ตัวสกปรกมากเนื่องจากไม่ได้อาบมาหลายวันแล้ว เราจะใส่น้ำแค่ ท้องของเขานะครับ เวลาเราอาบนี่เราจะไม่ให้เข้าจมูกกับตาเขานะครับ เราค่อยแปรง เดี๋ยวเอามาอีกตัวเลยแล้วกัน เป็นเพื่อนกัน มาอีกตัวแล้วตัวนี้ก็สีขาวเหมือนกันใส่พร้อมกันเลย ต้องช่วยกันแปรงครับเพราะว่า ความสะอาดจะมี เกณฑ์ทำให้เขาเป็นไข้ได้ อะไร ไปเลย ดึงจับที่ท้องอย่าให้ตก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จากนั้นเราก็ต้องมีผ้า เอามาทำให้เป็นสองตัวก่อน
แล้วเราก็เอาผ้าเช็ดตัวเขาให้สะอาดเลยนะครับให้แห้งสนิท ตัวนี้นะครับสกปรกมาก ตอนนี้เราก็เข้าสู่น้ำล้างแล้วนะครับ ล้าง แล้วเราก็ห่อ ครับให้เขาแห้งนะครับก่อนที่เราจะได นี่นะครับเป็นบ่อที่เราเตรียมให้เขาเราโรยแสบไว้แล้วนะครับเตรียมมาให้ใหม่เลยนะครับ นะครับมีตัวแรกแล้วก็ปล่อยลงไปแล้ว อาบน้ำใหม่บ้านใหม่ครับตอนนี้เดินสำรวจกันอยู่ ตัวนี้สกปรกมากเลย มาได้ เราเตรียมบ้านให้เขาโดยเราใช้กระเบื้องหลังคาที่แตกมาเตรียมเป็นห้องให้เขาครับ ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เลี้ยงเม่นด้วยวิธีนี้นะครับเราใช้ชั้นลิ้นชักพลาสติก เลี้ยงเขานะครับเพาะเลี้ยงคู่ละชั้นแบบนี้นะครับ ประสบปัญหากลิ่นของเขานะครับอากาศไม่ถ่ายเทเหม็นมากนะครับ แล้วก็จะเปลืองอาหารอีกด้วยนะครับเนื่องจากเขาไม่ยอมกินอาหารชนิดอื่นเลย นอกจากอาหารเม็ด พอเขาได้ออกมาอยู่ในที่โล่งๆเขาจะดูมีความสุขมากเลยครับ เราก็ให้อาหารธรรมชาติที่เรามีครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆ ประหยัดต้นทุนค่าอาหารไปได้เยอะเลย แต่ก็ยังเป็นการทดลองเลี้ยงอยู่นะครับเรายังไม่รู้ว่าเขาจะสามารถให้ลูกได้เหมือนอยู่ในกล่องพลาสติกหรือเปล่า เราคอยดูกันนะครับว่าวิธีเลี้ยงของเราจะประสบความสำเร็จไหมนะครับรอติดตามกันเลยนะครับ